สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 9 มิถุนายน พศ 2563 ค่ะ ก็มาพบกับอาจารย์แอดตักศิลานะคะ วันนี้มาพบกับบรรยากาศใต้ร่มไม้ใต้กอกล้วยเช่นเดิมนะคะ แล้วก็มีใบไม้เนี่ยค่ะเป็น background อาจารย์นะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะที่ได้ติดตามชมอาจารย์มา ทั้งเมื่อวานแล้วก็คือหลาย ๆ วันเลยค่ะ ก็บางท่านได้รับโชครับลาภก้อนโตกันไป บางท่านก็ได้รับก้อนเล็กกันไปนะคะ อาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ เมื่อวานก็ 3 ตัวแตกกันเลยนะคะ และวันนี้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาพูดดาวเด่นประจำวันเช่นเดิม ซึ่งดาวเด่นในแต่ละวันค่ะอย่างที่อาจารย์เรียนแจ้งไปนะคะ จะมี 6 ดวง 6 ดวงเนี้ยจะได้มาจาก ท่านอาจารย์ยาเจ้าของสถาบันของเรา ซึ่งท่านได้นำมาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงนะคะ ทุกท่านสามารถนำเอาไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ และตัวเลขสามารถใช้ได้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะคะ และที่สำคัญทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่เราจะนำไปวิเคราะห์และ ใช้วิจารณญาณนะคะในการจับตัวเลขอาจารย์มีแนวทางไว้ให้บางท่านจับเองคู่ 2 บางท่านจับเองคู่ 3 ก็แตกกันไปเลยนะคะ ตัวเลขจะวนกันอยู่แบบนี้ อาจารย์จะให้ดาวเด่นเนี่ย แค่ 6 ดวงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญท่านใดนะคะที่อยากเข้าร่วมกลุ่มไลน์อาจารย์แอนะคะ เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถกดเข้าลิงก์ได้ตรงชื่อรายการฮานอยพารวยนะคะ เลื่อนลงมาหน่อยเดียวจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มแปะไว้อยู่นะคะ ก็สามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีค่ะ เข้าไปก็จะพบกับอาจารย์แอนะคะ แล้วก็ทีมงานค่ะ จะวางตัวเลขเพิ่มเติมที่อาจารย์วิเคราะห์เพิ่มเติมนะคะ แต่อาจารย์ก็คือจะให้ชุดเดียวคือจบเลยนะคะ จะไม่ให้เยอะนะคะ ก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยเนาะวันนี้เราก็มา เริ่มดาวเด่นดวงแรกนะคะ ดาวดวงแรกคือดาว 9 นะคะ ดาว 9 หรือดาวพระเกตอยู่ในตำแหน่งสมโนแห่งฤกษ์นะคะเกาะอยู่นวางลูกที่ 9 ค่ะ มีดาว 5 หรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปนะคะ ดาว 7 ค่ะ ดาว 7 หรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่ 1 มีดาว 7 หรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาว 1 นะคะ ดาว 1 ค่ะ หรือดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งเทศาตรีแห่งฤกษ์และยังเป็นอุจจาภิมุขเกาะอยู่นวางลูกที่ 8 มีดาว 1 หรือดาวอาทิตย์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางบริสุทธิ์ค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปดาว 6 นะคะ ดาว 6 หรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งเทศาตรีแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตร เกาะอยู่นวางลูกที่ 9 มีดาว 4 หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาว 5 ค่ะ ดาว 5 หรือดาวพฤหัสบดีนะคะ อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นนิจค่ะ เกาะอยู่นวางลูกที่ 2 มีดาว 8 หรือดาวราหูเป็นเจ้านวาง ดาวเด่นตัวสุดท้ายคือดาวศูนย์ค่ะ ดาวศูนย์หรือดาวมฤตยูนะคะ อยู่ในตำแหน่งมหัทธโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ 7 มีดาว 6 หรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะ และเป็นประจำทุกวันอาจารย์แอ้ก็จะคัดจาก 6 ดวงเหลือ 4 ดวงตามที่อาจารย์แอ้ชอบนะคะ ดวงแรกนะคะคือ 5 ค่ะ อาจารย์ขออนุญาตอย่างนี้นะคะ 5 นะคะ 0 ค่ะ 9 นะคะ 509 1 ค่ะ 5091 9 กับ 6 เลขเดียวกันที่อาจารย์แอ้บอกทุกครั้ง และวันนี้อาจารย์แอ้ชอบตัวเดียวนะคะ คือ 0 ค่ะ เห็นชัดใช่ไหมคะ เห็น โอเค ก็คือ 5091 นะคะ 9 กับ 6 เลขเดียวกันก็กลับหัวกลับหางกันได้ แล้วก็เด่นตัวเดียวคือ 0 นะคะ ทุกท่านสามารถนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติม แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งที่อาจารย์บอกนะคะ ตัวเลขดาวเด่นสามารถนำไปจับในจักรราศีก็ได้นะคะ และวันนี้อาจารย์แอ้ให้ระวังเบิ้ลในบางตัวนะคะ ก็ทุกท่านสามารถนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ อาจารย์ขอให้ทุกท่านนะคะ รับกับความเฮงความปังท้ายคลิปเช่นเดิมค่ะ อาจารย์จับคู่ 2 คู่ 3 เป็นแนวทางไว้ให้ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรับโชคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆ ใต้คอมเมนต์ทุกข้อความเลยหรือ ที่ส่งไลน์มาหาอาจารย์นะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่พลังบวก รับแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุขนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้แบบนี้ทุกวันนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ